เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้ Mitsubishi Lancer นะครับ ปี เก้าสิบห้า สีสันสวยงามครับ แม็กสวยๆยางดอกหนา กับราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้ เครื่องดีเกียร์ดีครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เดินทางไกลสบายๆ สีสันก็ยังสวยครับ อาจจะมีตำหนิริ้วรอยกันบ้างครับ ตามอายุการใช้งาน ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง เล่มชุดโอนครบ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับคันนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ราคาจักรยาน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่สระบุรีครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิม สภาพดีไม่ขาด เล่มครบนะครับ เครื่องหัวฉีด เดิมๆครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ